สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ เป็น EP ใหม่ซึ่งทรัพย์ศิริ Online ไม่เคยทำมาก่อนนะครับนั่นก็คือภารกิจไปล่าท้าผี ที่โป่งสักอย่างหนึ่งอันนี้พี่ทอง
โป่งไข่แก้วสวัสดีครับ ผมทองฟอร์จูน
ช่อง
Channel วันนี้เราจะพาลุยป่ากัน
ไปดูเลยนะ
ไปดูว่ามีสิ่งลี้ลับจริงหรือเปล่า
ผีโป่ง
ผีโป่งโป่งไข่แก้ว
โป่งไข่แก้วอันนี้ผีดุจัด
นี่ผีดุจัด
สุดขีดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีนายพรานนำทาง1คนแล้วก็ไกด์เล่าเรื่อง1คนเราจะไปลองกันในค่ำคืนนี้เดี๋ยวตามกันไปนะฮะรอทีมงานมาสักนิดหนึ่ง พาหนะ นี่ก็เป็นพาหนะที่ จะนำพา เราขึ้นไปสู่ณยังโป่งนะครับ ในค่ำคืนนี้
ไปปาดไปอออยู่เสียงละอ่อนให้อยู่รุ่มตีนหัว
อันนี้ก็เป็น
แล้วก็อัน
ไกด์นำทาง
แล้วมีคนไม่หญิงอ่ะจมอ่ะว่าจะให้ปะลำบเลีย แล้วมันก็จมฮือหาน่ะว่า มารับบ่นอนมาคืนมาเศร้าเศร้าเศร้าลูกก็รับบ่ได้หาโดดฟังมุ่น ทุกคนไปต้องเจอ
ที่เราจะไปป่าช้าของหมู่บ้าน ก็คือ สมัยก่อนก็บ้านยังไม่ได้มาถึงขนาดนี้นะตอนผมเด็กๆตอนนี้ก็มาถึงคนหูจนจะชิดอยู่แล้วเนี่ย ไกด์นำผี เสบียงเราก็ไม่ได้เตรียมมามากเท่าไหร่นะครับเป็นน้ำไม่กี่ขวดเพราะว่าภารกิจนี้จะจบลงประมาณ3 ทุ่ม เนี่ยเขาก็เล่าไปด้วยนะครับว่าตรงจุดไหนที่เขาโดนผีหลอกเมื่อสมัยก่อน นะครับนิทานไกโก้ แล้วตอนนี้เรามาหาพรานป่าอีกคนหนึ่งแล้วฮะเขาอยู่ตรงนี้รอแล้วห้างหลังขึ้นนี่
ไหน
เขาชี้โบชี้เบ๊ไปนู่น ตอนนี้คือพี่ทองตื่นเต้นฮะ รถดับครับคุณผู้ชม อาถรรพ์ดอกแรกมาแล้วครับใส่เกียร์ผิดนั่นเองครับ <laughs> ไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรเลยใส่เกียร์ผิดครับ ก็มีศาลเจ้าที่นะครับ ขออนุญาตเจ้าที่นะครับมาถ่ายทำรายการนิดนึงนะครับ เจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลปกปักรักษาที่นี่นะครับ สระนี้โอ้โห ปลาน่าจะเยอะ
ที่เจ้าทาง ที่ดูแล
มีสสารห้องสสารเนาะ ที่ปีเราว่าเราอ่อนน้อยรุ่นเวทก็หัวห้าหกคนเนี่ยที่เป็นโลกาเนี่ยหันพ่อตัวกันหมดเนี่ย ปีหลันปีเหลน <laughs> ไปก็จะ
อยู่ห้างตาน่ะไหว
ห้างลุงตานั่นสบาย
<coughs> ตอนนี้ก็เตรียมตัวก่อน
ถ่าย ไปตั้งคุณ
วันนึงตั้มเนาะ
นะฮะ
วันที่แจ้ง
เตรียมตัวก่อน
ผมเฮ้ย
เตรียมไฟก่อนนะครับเพื่อ
ไม่ได้หรอก
นางมนุษย์
ให้มันเข้ากับ
นึกว่ามันยังหัวไอ้สมัยก่อน
ธีม งานนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศน่าจะ6 โมงกว่าๆนะพี่ๆ แสงน่าจะมีอยู่
แต่มันขำไปละ
ก็มานั่งเล่าเรื่องผีกันอยู่ในบรรยากาศอย่างเงี้ยนะ
วันนี้มันภาพได้แก้ใจไข่ฟ้ามันดิปะกอเนี่ย
<laughs> แล้ววันพระด้วยนะ
พลาดเนี่ย
โอ้โหแต่ละคน อ่ะตอนนี้ ชุดผมค่อนข้างพร้อมแล้ว นะฮะเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่ง ที่จะต้องไปปักหลักก็คือเป็นห้างลุงตา ชุดพร้อมแล้วตัวนี้ก็เป็นไฟฉาย นะครับไว้ส่องนำทางในขณะที่เราเดินกลางคืน แล้วก็ไฟแก๊ป นายพรานนำทีมนะครับแล้วก็พี่ทอง บรรยากาศตอนนี้ก็ไทม์โพเพ อ่ะนี่นายพรานหนึ่งเรา นะครับ ให้พี่โก้นำทีมไปก่อน ไปที่ห้างลุงตา นะครับ ก็คุยกับทีมงานว่าต้องไปปักหลักที่นั่นน่าจะได้เห็นอะไรบ้าง ไป โอ้โหรถดับครับคุณผู้ชมครับปาฏิหาริย์มาอีกแล้วครับ
ต้องไปตั้งวาล์วก่อน
อ๋อมันแค่วาล์วยันใช่ไหม นึกว่าปาฏิหาริย์เกิดแล้วครับ บรรยากาศก็ประมาณโพเพโพเพเราเดินทางไปอีกจุดหนึ่งที่เราจะไปปักหลักก็คือเป็น ห้างลุงตา ใช้คำนี้แล้วกันห้างลุงตา ซึ่งพี่ๆเองก็มั่นใจว่าวันนี้เราได้เจอของดีแน่นอนนะครับ ซึ่งเป็นที่เบาๆก่อนโดยที่ไม่ต้องแบบ หนักมาก นะ
เนี่ยบอกไปเลยว่านี่คือทางเข้าห้วยจำเพียน
แล้วก็
เนี่ยที่ผีดุ
เหรอ อันนี้ทางเข้าไปเที่ยวหน้ามีโอกาสมา
แต่ตอนนี้เราไม่เข้าไปวันนี้เป็นพระ
วันพระใหญ่
ใหญ่ไม่เอา
อันตราย
อันตราย เดี๋ยวคราวหน้าจะมาถ่ายทำ
ไป
ไป
เอาง่ายๆเพื่อนๆนี่คือตะเข็บป่าแล้วมาแล้วครับมาใครครับใครครับใครครับ ใครครับ
ไปนี่มาดิเอ็ม
อ๋อ
ไปไหนมากิ
นี่ก็พานป่าพานป่า
อะไร
ไปไหนมา
ของขวัญ ไปไหนวะ
โอ้
ถ่ายคลิปอะไรครับ
โอ้นี่ไงถ้ามีกันมีเอง
กำลังไม้พอถ่ายให้เรื่องผี ผีเอาไปป๋าไปกันได้ พอ ก่อนไปให้แบบช่วยกัน ไปนี่ไปนี่นี่ ไปเที่ยวนี่ ไปเที่ยว
เออมีแต่คนจี้อ่ะเดี๋ยวเก่ง
เขาขวาหาอ้วนแล้วหาเขาอ้วนแล้ว
เดี๋ยว
เขาขวาเขาขวา
ประมาณนี้
อ๋อ
นาย
เอฟแป๊บดีนะพี่ป๋าไป เอาไปตั้งกล้องไว้เลย ตั้งกล้องไหนนะตั้งกล้องไว้เลย
ทางไปก็ค่อนข้างทุลักทุเลนะครับ ตอนนี้ก็ตามตูด ไกด์ไป ไม่รู้เขาพาไปตรงไหน
ฟ้าเป็นเหี่ยวเหี่ยวเกา
ไปสุสานเก่า ป่าช้าเก่า แล้วครับคุณผู้ชม ก็คือว่ารถดับครับ
ใกล้จะถึง
ใกล้จะถึงจุดรถคันนี้ดับ นะครับก็
รถกันเนี่ยมันเคยดับอ่ะ ขี่ไปแถวบ้าน
บรรยากาศก็ ทุ่งนาตอนนี้นะ บรรยากาศก็ทุ่งนา
เห็นไหมแถวเนี่ยเป็นที่ป่าช้าเขา
ป่าช้าเก่า
เขา
ดีครับเพื่อนๆ
เลยเข้าไปก็เป็น
คือตอนนี้เราอยู่
ไปเจอป่าช้าที่เขา ตอนนี้เป็นแถวนี้เป็นหลุมศพเก่าเขาฝัง เด็กๆหรือผู้ใหญ่
สมัยก่อนเหรอ
สมัยก่อน แถวนี้เป็นที่ฝังเด็กแล้วขึ้นไปข้างบนตรงนู้นเป็นที่ฝังของผู้ใหญ่แล้วก็ทางนั้นทางนู้นทาง ฝั่งอีกฝั่งของถนน มันจะเป็นที่ฝังศพ เมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนเขาฝังกัน มาดูว่า เดี๋ยวนี้มันจะมีวิญญาณมีอะไรมาหรือเปล่าเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะจุดธูปเชิญ เดี๋ยวจะจุดธูปก่อนนะครับ
ตอนนี้เป็นจุดพักของเราก่อน มีผ้าห่มมีอะไรด้วย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ จุดไฟก่อน แล้วก็นั่งบิวอัพกันที่ ในเถียงนานะ ที่บ้าน ผมจะเรียกว่าห้างนา รอ ภารกิจของเราก็คือรอฟังเสียง มันค่อนข้างมืดนะ เข้าใจเลย ซึ่งรอบหน้าเราต้องเตรียมมากกว่านี้เนื่องจากเรื่องของไฟ กล้องกลางคืนนะ ต้องเตรียม วันนี้นี่บรรยากาศนี่เรียกได้ว่าไม่ค่อยเป็นใจฮะ ตอนนี้เราอยู่ตอนนี้เนี่ยยังมีพระจันทร์อยู่นะครับ แต่ฝนมาแล้ว
เฮ้ยเก่งมันดูถ้ามัน
ฝนจะตกนั่นเองฮะพี่น้อง
ใจร้ายว่ะเนี่ย
ฟ้าร้องกึมกำกึมกำละ
ใจร้ายว่ะ
วันนี้เราคงต้องปิดคลิปแล้ว พบประสบการณ์หลอนกับคุณอะไรนะ ช่องชื่ออะไรนะฮะพี่ช่องชื่ออะไรนะ
ลุงทองครัวจุน Channel
<laughs> ไปติดตามได้นะ FC
ลุงทองครัวจุน Channel
ไปถล่มแกหน่อย ไปถล่มแกหน่อย
หน้าเจอกันที่ สระนางคอยที่ยอดเขาป่าลึก เดินประมาณครึ่งวันมีคนเล่าประวัติว่าตรงนู้นอ่ะจะมีเนี่ยนะ เมียของพระเจ้าไอ้เวียงรอเอาไปทิ้งไปตรงนู้นเขาเลยเรียกว่า
ม่อนผาแหง
ม่อนผาแหงหรือไอ้สันนางคอย
ม่อนผาแหง
ร้านนางคอย
สระนางคอยมันจะมีบ่อน้ำลึกๆใหญ่ๆอยู่ที่บนยอดเขาไม่รู้ว่าจะเป็นภูเขาไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องไปพิสูจน์กัน คลิปหน้า
เจอกัน